อ้าว เมียโทรมาทำไมวะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล ตัวเองอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อยู่บ้านจริงปะเนี่ย ไปเปิดเครื่องปั่นผลไม้ดูสิ
โอเค โอเคฮู้ อะไรนักหนาวะเนี่ย เหรอได้ยินแล้วนะ
โอเค โอเค ได้ยินแล้ว แค่นี้แหละ
วันต่อมา
ฮัลโหล อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านสิครับ
ไหน ไปเปิดเครื่องปั่นผลไม้สิ โอเคค่ะที่รัก จุ๊บจุ๊บ อั่งเปา พ่อไปไหนอะลูก
ไม่รู้ครับ เห็นพ่อถือเครื่องปั่นผลไม้ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อืม